สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ long term review ของเจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าผมทนใช้มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ผมก็พยายามที่จะผ่านมันไปให้ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของจอจุดดำแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันท้ายสุดเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะบอกว่าจากการใช้งานมายาวนานเนี่ยนะครับ ผมเนี่ย เจอทั้งข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่ แล้วสำหรับคนที่กำลังอยากจะหามาใช้อยู่นะครับ เราจะเริ่มคุยกันถึงข้อดีของมันก่อนนะครับ ข้อดีที่ผมใช้มาแล้วรู้สึกว่าชอบใจมากนะครับ ก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ให้เรามา สี่พันสี่ร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับ แต่แต่แต่จะบอกว่า เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมขอยอมรับจริง ๆ นะครับว่าแบตเตอรี่มันโคตรจะทนจริง ๆ นะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยการปรับ setting ของผมเนี่ยนะครับ คือผมไม่ได้ปรับเจ้าตัว High Refresh Rate นะครับ ผมจะปรับใช้อยู่แค่เจ้าตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการใช้งานปกติเนี่ย แล้วเจ้าตัวจอตัวนี้เนี่ยสวยมากนะครับ แม้ว่าจะเป็นจอแบบ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวเจ้าจอ Full เอช ดี นะครับ บวกกับ เจ้าตัว refresh rate ที่อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate เนี่ยทำให้เจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยโคตรทนมาก ยิ่งใช้เจ้าตัวชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ในตัวนี้นะครับ คือผมบอกเลยว่าชาร์จครั้งเดียวอ่ะตั้งแต่เช้าอ่ะอยู่ได้ถึงเย็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ ผมจะไม่พูดถึงในเรื่องของสเปคมากมายนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย รู้รู้สเปคดูสเปคกันอยู่แล้วนะครับ คือที่ผมจะบอกนะครับก็คือผมชอบสัดส่วนหน้าจอของเขานะครับ คือสัดส่วนหน้าจอของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวรุ่น Galaxy Z Fold หก ณตัวล่าสุดในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันของจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างกับด้านบนเนี่ยนะครับ มันขนาดมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แต่ผมชอบเจ้าตัวรุ่นเก่าแบบเจ้าตัว Z Fold สี่ Z Fold ห้า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยนะครับ คือขนาดของหน้าจอสัดส่วนของมันเนี่ยมันจะเป็นสัดส่วนแบบขนาดยาวกว่าทางด้านจอข้างๆนะครับ เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวกมากกว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold หก ที่ผมไปจับมานะครับ สัดส่วนของตัว Z Fold สี่ กับ Z Fold ห้า เนี่ยเป็นสัดส่วนที่ผมชอบที่สุดนะตอนนี้พอพูดถึงเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า เนี่ยทำไมถึงผมถึงชอบเจ้าตัว Z Fold สี่ รู้ไหมเพราะว่าคุณเห็นไอ้ตัวเคสที่ผมใช้อยู่ไหมไอ้เคสที่ผมใช้อยู่เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า ได้ด้วยตัวเอง มันเจ๋งมาก คือแต่ว่า Z Fold หก เนี่ยมันก็จะเป็น เรียกว่ามันถูกเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนสัดส่วนของมันจนเราไม่สามารถใช้เจ้าตัวอุปกรณ์เดิมๆของเขาได้ นอกจากนอกจาก เจ้าตัวนี้ ก็คือเจ้าตัว S Pen นะครับ เป็น S Pen เป็น Fold Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้กับ Fold ทุกรุ่นตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบนี่ก็คือในตัวของเคสเนี่ย เพราะว่าไอ้เคสนี้เนี่ยผมเองเนี่ยกัดฟันซื้อมา เพราะมันค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควร แต่มันก็คุ้มค่า เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้มันเกิดขิดไปเนี่ยนะครับผมก็จะไปหาเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า ใช้เหมือนกัน พอใช้ Galaxy Z Fold ห้า ผมไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเคสของมันใหม่แล้ว เพราะว่าเจ้าตัวเคสนี้มันสามารถใช้ได้ แต่ ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า เนี่ยตัวนั้นเนี่ยคือเจ้าตัว Flash เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ พอ Flash มันเปลี่ยนที่ปุ๊บเนี่ยพอเราเราใส่เคสตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการปิด Flash นิดนึงสำหรับคนที่ไม่ใช้ Flash แบบผมเนี่ยนะครับก็สบายๆเลยนะครับในในการที่สามารถใช้เคสร่วมกันได้ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อไอ้เคสของ Z Fold สี่ แต่เป็นเคสใสยิ่งสบายเลย เพราะว่าไอ้ตัว Flash นี่มันทะลุเจ้าตัว เคสเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมชอบมากนะครับ แล้วก็ข้อดีที่ผมใช้มาข้อสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือเจ้าตัวปากกา คือคุณคิดดูว่าหน้าจอมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วคุณใช้ปากกาเล่นกับมันนะยิ่งตอนนี้คือ เกือบทุกรุ่นนะครับรุ่นใหม่ๆเกือบทุกรุ่นเนี่ยได้เล่น Galaxy เอ ไอ นะครับเจ้าตัว Galaxy เอ ไอ เนี่ย มันเหมาะกับตัวปากกาอยู่แล้วสำหรับคนที่ชอบวาดลงวาดรูปเนี่ย มันคือความฝันนะครับของ artist ที่อยากจะสร้างผลงานด้วยมือถือเนี่ยก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลยนะครับ ดังนั้นนี่นี่คือข้อดีที่ผมใช้รู้สึกว่า เฮ้ยมันคือมันคือสิ่งที่เราต้องบอกต่อ แต่แต่แต่นะครับเจ้าตัวข้อเสียที่ผมใช้มาแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ ก็คือคุณเห็นไหมคือผมจะต้องมีเจ้าตัว strap ไม่ต้องไปซื้อ grip case นะครับ ผมซื้อเจ้าตัว strap มาติดด้านหลังเนี่ยทำให้เวลาการใช้งาน เขียนเขินต่างๆเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้แบบสบายๆเดี๋ยวอาจจะขอโทษนิดนึงพอดีน้องแมวเขาเล่น ของเล่นอยู่ด้านหลังอ่ะมันก็อาจจะเสียงรบกวนนิดนึง ก็เลยต้องพูดถึงข้อเสียของมันข้อแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักมันหนักกว่าตัวเอง แม้ว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold หก เนี่ยมันมีจุดที่ทำให้ผมเร้าใจนะครับ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เสริญมันลดไม่เยอะหรอก แต่คุณไปลองจับก่อน แล้วคุณมาลองคุณจับเจ้าตัว Z Fold สี่ แล้วคุณมาจับเจ้าตัว Z Fold หก ความน้ำหนักคนละเรื่อง เพราะผมใช้มาเกือบทุกรุ่น ผมเลยเข้าใจว่าเฮ้ยน้ำหนักที่มันลงมาเนี่ยสิบกรัม ยี่สิบ กรัมเนี่ยมีผลในการใช้งานระยะยาวโคตรจะมากเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของความบอบบาง เวลาใช้งานพวกนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่า มันจะต้องดูแลประ ประคบประหงมมันมากกว่ามือถือปกตินะครับ เนี่ยเป็นข้อที่ผมเลยไม่อยากให้ คนที่ผมรู้จักหรือว่าเป็นผู้หยงผู้ใหญ่เนี่ยใช้เพราะว่าบางทีผู้ใหญ่เขาใช้งานนี่เขาอาจจะไม่ได้แบบเหมือน ทนุถนอมมากมาย ไม่ต้องทนุถนอมมือถือมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดมันจะพังเร็วอ่ะง่ายๆนะครับ แล้วข้อที่สามเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าตอนนี้ไอ้เจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่ ของผมเนี่ยนะครับ มันเริ่มที่จะกางไม่สุดแล้วนะครับ นี่ไอตอนปิดเนี่ยคือมันรู้อยู่แล้วมันมีแก๊ปของมันอยู่ แต่ตอนเปิดเนี่ย คือทุกคนอาจจะไม่ไม่ค่อยสังเกตมาก แต่ว่าถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยมันเริ่มจะกางไม่ค่อยสุดนะครับ พอกางไม่ค่อยสุดเนี่ย อาการมันมาแล้ว นี่คืออาการยอดฮิตของเจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวตัว Z Fold ห้า เนี่ย ปัญหามันน้อยลงเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนเจ้าตัวระบบพับแบบใหม่นะครับ ทุกคนลองไปเปิดปิดเปิดอะเจ้าตัวระบบ สี่ กับเจ้าตัวระบบ ห้า เนี่ยจะรู้เลยว่าความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ Samsung กลับมาทั้งที่คุณ Samsung เองเนี่ยเป็นคนใส่มาแรก ๆ เลยเป็นค่ายแรกที่จะใส่มานะครับ ก็คือเจ้าตัว ไอ อาร์ Blaster นะครับ คือว่าเจ้าตัว ไอ อาร์ Infrared ที่เราสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว Air ก็ได้ เปลี่ยนช่องทีวีก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เอากลับมามากๆ เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ทำรีโมทตกเข้าไปในโซฟาบ่อยมากนะครับ แล้วก็ต้องการที่เวลาจะหยิบขึ้นมาเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์ มันหาไม่เจอ แล้วตอนที่ผมใช้เจ้าตัว Huawei Mate เอ็กซ์ สาม คู่กับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมหยิบเจ้าตัว Mate เอ็กซ์ สาม ขึ้นมาใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันมี ไอ อาร์ Blaster พอมันมี ไอ อาร์ Blaster เนี่ยเวลาที่เราสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิ มือไอ้ตั้งแต่ แอร์หรือว่าพัดลมหรือว่าทีวีเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายๆแบบโคตรๆไงตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ Samsung เอากลับมานะครับ ผมไม่ต้องการเอาไอ้ Memory Card กลับมาก็ได้ ไม่ต้องเอาช่องใส่ Memory Card กลับมา แต่ขอเอา ไอ อาร์ Blaster กลับมาซะหน่อยจะได้ไหมนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งเนี่ยมันทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ข้อเปรียบเทียบความเปรียบเทียบระหว่างเจ้าตัว Mate เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะครับกับเจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่ เนี่ยเพราะว่าอะไรแม้ว่า สอง ตัวนั้นจะใช้ชิปตัวเดียวกัน แปด plus Gen หนึ่ง นะครับ แต่ว่าในการใช้ปากกาเนี่ย ปากกาเราเองไม่สามารถ ใช้ปากกา ใช้กับจอหน้าได้นะครับ เจ้าตัว Mate เอ็กซ์ สาม นี่เราใช้จอในจอนอก จอนอกจอในใช้ปากกาได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold สี่ มันไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ ทาง Samsung เนี่ยปรับปรุงนะครับ แล้วก็ผมเชื่อผมว่า มือถือของคุณแล้วก็ Product ของคุณมันจะน่าใช้มากกว่าเดิมอย่างแน่นอน นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ subscribe แล้วไปเจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แชร์ subscribe สวยปะ สวย